GarminEdge520Plus นะครับ เปลี่ยนชุดหน้าจอใหม่กับทางร้านร็อคลีไบค์เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นชุดหน้าจอของเดิมที่แตกละเอียดนะครับ ก็ ผู้ซ่อมก็ มีความอันตรายสูงนะครับ เกี่ยวกับกระจกนะครับ เศษกระจกก็ ตรงนี้เป็นอาชีพของช่างที่ต้องเจอ อาการแปลกๆแบบนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ยินดีให้บริการนะครับ ตรงนี้ชาร์จไฟเข้าเต็ม 100% นะครับ การสั่งงานก็ทำงานได้ตามปกติ เราก็ต้อง test การใช้งานให้กับลูกค้า ทุกฟังก์ชันก่อนที่จะส่งมอบกลับคืนนะครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ ให้เขา โหลดเข้าสู่หน้า เมนูนะครับ ตรงนี้ก็ต้องรอ นะครับ เพื่อความ สบายใจของลูกค้าแล้วก็ทางร้านนะครับ ว่า สามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ การแสดงผลภาพก็ กลับมาปกตินะครับ ก็ตรงนี้ก็จะมีรอยของการเกิดอุบัติเหตุนะครับ ตัวฝาหลังนะครับ ก็แนะนำว่าถ้าเจอฝนก็ควรเก็บนะครับ เพราะว่า จะมีรอย ที่ บุบยุบลงไปนะครับ ซึ่งเป็น ไม่สามารถใช้กาวที่จะซีลได้ 100% เหมือนเดิมแน่นอนนะครับ ก็ปุ่มเลื่อนลงนะครับ เลื่อนขึ้นนะครับ ย้อนกลับ นะครับ ตกลงนะครับ ก็สามารถที่จะกดได้ตามปกตินะครับ จะ เริ่มกิจกรรม กดแลบนะครับ ก็ทำงานได้ตามปกติเหมือนเดิม ทุกอย่างเพราะว่าตรงนี้เปลี่ยนแค่ชุดหน้าจอนะครับ ที่เป็นของใหม่ที่เป็นอะไหล่Garminแท้ที่ทางร้านร็อคลีไบค์เป็นผู้นำเข้าแล้วก็จะจำหน่ายแล้วก็ ซ่อมนะครับ แล้วก็เปลี่ยนนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ไว้ใจร้านร็อคลีไบค์เรายินดีให้บริการนะครับ ขอบคุณครับ